สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสานติดวิวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพาพี่น้องไปลาบปลาดุก
เบ็ดเป็นแหนท้อง
ไปเบิ่งส่วนผสมมีหยังแหน่ ปลาดุก หัวข่าอ่อน ผงชูรส น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่น ต้นหอม ผักชี สะระแหน่ ใบบักหูด ปลาแดกพี่น้อง ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็เอาปลาดุกมาย่างก่อน ย่างไปเรื่อยๆ มื้อนี้ได้ปลาดุกอุยใหญ่พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ บ่ต้องให้มันสุกเด้อพี่น้อง ให้มันติดเลือดจักหน่อยหนึ่ง ย่างปลาดุกแล้วเราก็เอามาขูดเอาแต่ซี้นมันพี่น้อง เอามาฟักให้ละเอียด หนังปลาดุกเราก็เอามาฟัก ฟักให้มันแหลกพู้นล่ะ แล้วแล้วเราก็เอาไปคั่วเด้อพี่น้อง คั่วจนซี้นปลาดุกมันสุก สุกแล้วเราก็เอามาลาบ พริกป่นพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่หลายหลาย ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ใส่ลงไป ไผมักแขนก็ใส่หลายหลายแหน่ บักนาว มักส้มใส่หลายหลาย ใส่จักหน่วยหนึ่งพู้นล่ะ ปลาแดก ใส่ให้มันหอมพี่น้อง ขาดบ่ได้ผงนัวพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย ต้นหอมผักชีสะระแหน่ ใบบักหูดซอยใส่ลงไป
แค่ยัง ไปสั่งประวันให้เขา
คนให้มันเข้ากัน คนให้เครื่องปรุงเข้ากันพี่น้อง เติมพริกผง ข้าวคั่ว น้ำปลา อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม คนให้เครื่องปรุงเข้ากัน แล้วแล้วพี่น้อง ลาบปลาดุกอุย ตักใส่จาน เสิร์ฟได้เลย ลาบปลาดุกอุย กินกับข้าวเหนียว หอมแซ่บแซ่บพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดถูกใจ ให้ช่องอีสานติดวิวแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย